ครับ สวัสดีครับ เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับการถอนมันนาเนาะ ของผู้บ่าวคันคายรีสอร์ทเพิ่น ตอนนี้ก็ได้เอามันออกไปแล้วครับ สองเที่ยว ได้อยู่ประมาณตัน 100 กว่าโลเนาะ นี่ก็เป็น นี่ครับหัวมันนา หลังจากที่ถอนเมื่อวานครับ ซอยกันถอนขึ้นเสร็จสรรพเรียบร้อยครับนี่ มันนาเนาะ ก็มีหัวใหญ่หัวน้อยธรรมดาแหละครับนี่ ก็จะได้เอาขึ้นรถขึ้นเฉาะครับ เฉาะหัวมันเนาะ นี่ก็คิดว่าเหลืออยู่ประมาณ 700 โลนี่ครับนี่ บ่ถึงกันน้อยครับนี่ 700 โล ที่เหลือๆ กองอยู่นี่ครับ นี่ก็ปลูกไว้ 1 ไร่ ประมาณ 1 ไร่ครับนี่ ก็ตีไปที่สิได้ ถ้ารวมยอดก็สิตกอยู่ประมาณ 1,700 โลนี่ครับ ตันกว่าครับ ตัน 700 โล ก็คิดเป็นเงินก็จะได้อยู่ประมาณเกือบ 5,000 ครับ 4,000 กว่า เกือบ 5,000 สำหรับปลูกมันนาเนาะ ในฤดูกาลนี้ก็คือว่า ครั้งแรกครับ หลังจากที่ปล่อยนาว่างไว้แล้วก็เฮาก็ได้มาปลูกมันนา แต่ละกองนี่ก็ใหญ่เติบครับนี่ เก็บกองไว้ ส่วนมากที่มันที่สิหัวใหญ่สุดก็คือคูมันครับ สำคัญคือคูมันนะ ยกร่อง ยกร่องได้สูงแฮ่งแต่ดีครับ มันนานี่ ยกร่องให้มันใหญ่นี่ครับ ยกร่องมันนาให้มันใหญ่ หัวมันก็สิใหญ่แน่ครับ ถ้าคูใด คูมัน คูใดที่ใหญ่นะครับ หัวมันจะใหญ่ครับ หัวมันมันก็จะใหญ่ นี่ครับ ก็เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดกองครับนี่ ผมก็มากับหัวหน้าใหญ่เพิ่นครับ ศรีทนมโนราครับ ศรีทนมโนรา เจ้าของคันคายรีสอร์ท ปีหน้าเพิ่นจะจัดใหม่ครับนี่ สามงานเลยครับ ปีนี้เซิร์ฟๆ เบิ่งก่อนครับ แต่ก็ได้ผลละหมาก ได้ผลผลิตอยู่ครับ แต่ว่าปีนี้ต้องแก้ใหม่ครับ คือหนึ่ง เสียบเลิกเกินไปครับ เสียบมันนี่เลิกเกินไป นี่ครับ ขอมัน ขอมัน ขอมันนี่เสียบประมาณเกือบมิดเลยครับนี่ เสียบเลิกโพด มันต้องเสียบอยู่ประมาณตาสองตานี่ครับนี่ มันนี่มันเสียบเลิกครับ มันนี่เสียบเลิกเกินไป ถ้าเสียบบ่ลึกมันก็จะถอนง่ายนำครับ อันนี้เสียบลึกโพด เสียบจนอันนั้นเลยครับนี่ เสียบจนเกือบจุ้งสุดเหง้าเลยครับ ผิดพลาดบ่อนนี้แหละครับ เพราะว่าย้านมันล้มนำ แต่ว่ามันก็บ่ล้มครับ กลายเป็นว่าเฮาเสียบเลิก กลายเป็นว่าเฮาเสียบมันนานี่เลิกโพด แต่ละเหง้าก็ใหญ่ครับ มัน แต่ละเหง้าที่มันเป็นในนั้นเนาะ นี่ครับ อันนี้มันสมบูรณ์ครับนี่ ที่เอามาจากเหง้านี่ครับนี่ จากคูมันเลาะกันแท้นี่ครับนี่ เหง้ามัน มันก็คูใหญ่ หัวมันมันก็จะใหญ่ครับนี่ แล้วก็ต้นนี้ก็บ่ได้เสียบเลิกนำครับนี่ สังเกตดิน สังเกตดินว่านี่ เฮาเสียบแค่สองตาครับนี่ สองตานี่ สองตานี่มันจะเฮ็ดให้มันถอนง่ายแล้วก็หัวดกดีครับนี่ นี่ มันจะหัวดกเนาะ มันบ่กี่เดือนครับนี่ หลังจากที่หว่านข้าวเกี่ยวข้าวนาปีออกก็ปลูก ก็ปลูกประมาณมกราบ่วะ เนาะ ต้นมกราเลยครับ เกี่ยวข้าวออกมกรา มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา 4 เดือนกว่าครับนี่ วันนี้ก็วันเลือกตั้งครับมื้อนี้ วันเลือกตั้ง ใช้สิทธิ์ใช้เสียง ใช้สิทธิ์ใช้เสียง เสียงของประชาชนคือใหญ่ที่สุดเนาะ เอาไปเลือกตั้ง แต่ก็บ่เป็นหยัง นี่ครับ มาชมหัวมันต่อครับนี่ นี่คือเอาหัวมันขึ้นรถแล้วก็จะได้เฉาะใส่เลยครับนี่ เฉาะหัวมันในรถเลยครับนี่ แต่บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นพันธุ์มันอีหยังครับ ผู้แหน่มาก็ว่าพวงเพชร ผู้แหน่มาก็ว่า 89 81 เพิ่นก็ว่าเนาะ ผมก็บ่รู้คือกันว่า เพราะว่ามันซื้อมันมาทั่วทีปทั่วแดนเนาะ ปลูกมัน แต่ละเหง้าเพิ่นก็บ่เริ่มเทิ่มครับนี่ ถ้ามันเหง้าใดมันสมบูรณ์มันก็ดีครับ เหง้ามันใหญ่ครับนี่ เหง้ามันมันก็ใหญ่ ตอนนี้ก็ให้เพิ่นเฉาะไปก่อนครับ ให้ผมถ่ายคลิปก่อน พอได้ให้พี่น้องเพิ่นได้ชมว่า มันที่เฮาปลูก 3 เดือนนี่ 4 เดือน 4 เดือนหน่อยๆ เนาะ ได้หมากได้ผล ถ้าเปรียบเทียบแล้วครับ 1 ไร่เนี่ย 1 ไร่ได้ผลผลิตอยู่ประมาณตันกว่าครับ ประมาณตัน 7 ตัน 8 นี่ครับ บ่ขาดครับ บ่ขาดครับ เพราะว่ามันที่เอามาปลูกชุดนี้ ถ้ามันบ่ตายถิ่มหลายนี่ก็ตีไปก็ไร่หนึ่งก็สิตกอยู่ประมาณ 2 ตันครับ นี่มันตายหลายครับ มันตาย มันบ่เกิดครับ ตามันบอด ก็แช่น้ำหมัก แช่ยาเร่งฮาก แช่เร่งฮากเร่งหยังอยู่ครับ ก็ได้ฉีดปุ๋ยทางใบเทื่อเดียวครับ นี่มันของบ่าวศรีทนมโนรานี่ครับ ฉีดปุ๋ยครั้งเดียว ฉีดทางใบเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เอาหุ่นมันนาได้นำ มันกระดืบขึ้นครับ ถ้าปล่อยไว้อีกสักเดือนหนึ่งก็คงจะพอดีแหละครับ แต่ว่าฝนมันทยอยลงมาแล้วครับ เข้าหน้าฝนแล้ว ต้องถอนออกครับ ต้องดึงออกเนาะ จะได้หว่านข้าว ผมก็ว่ามันก็พอได้อยู่ครับ ไร่หนึ่งได้เงินอยู่ 4,000 5,000 นี่ก็ โอ้ มันแค่ 4 เดือนกว่านิดๆ แต่ได้สำหรับถอนเอาเองเนาะ ก็ได้ 4,000 3,000 5,000 ไปนี่ก็ โอ้ ถือว่าได้อยู่ครับ ถือว่าได้ เพราะว่าไถเดียวร่องนี่ก็ตกอยู่ประมาณ 500 ครับ ไร่หนึ่ง ไถแล้วชักร่องมันให้ ถ้าให้ดีก็คือเกี่ยวข้าวออกปุ๊บ เอาขี้ไก่แกบครับ ขี้ไก่แกบมาโหยก่อนสักงานละ 3 สอบครับ ดินมันจะร่วนซุยดีครับ มันจะร่วนซุยดี เอาขี้ไก่โหยก่อน แล้วก็ฮองพื้นด้วยปุ๋ยเนาะ ฮองพื้นด้วยปุ๋ยเม็ด บัดนี้ก็ปล่อยยาวเลยครับ บัดนี้ นี่ก็ไร่หนึ่งก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ สำหรับการทำมันนาเนาะ สำหรับการทำมันนาครั้งแรกก็ประสบผลสำเร็จอยู่ครับ ครั้งแรกของเพื่อนในการปลูกมันนาครับ ดีกว่าปล่อยนาให้มันรกถิ่มไปซื่อๆ ครับ ตอนนี้ก็ต่อยลำมันบ่ได้ครับ แถวบ้านขายมัดละ 100 ครับ มัดละ 110 บาทต่อมัด มัดหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ 25 ลำถึง 30 ลำครับ มัดหนึ่ง ถ้าจะเอามาปลูกมันปีนี่ฮ้องโอกเลยครับ ปีนี้ มันถืกมัดละ 100 110 บาทครับ ส่วนแถวบ้านผมเนาะ ลำมันนี่ ลำมันที่เขาเอามาขายนี่ เพื่อนไปซื้อมาพันกว่าครับ 10 มัด พันกว่าครับ ไปซื้อมา 10 มัด พันกว่าลำมัน ตอนนี้ก็บ่าวศรีทนเพิ่นก็ดีกว่านอนอู่อยู่ครับ ได้เฮ็ดตื่มกันไปก็พอได้ 5 ได้ 10 ตื่มกันไปอยู่ครับ เออ เออ หัวเป็นหัวเลยเพิ่นว่า ผู้ใดขี่รถผ่านมามันติดบ้านเนาะครับ ติดหมู่บ้าน ขี่รถผ่านไปผ่านมาก็เห็นหัวมันก็ โอ้ ฮ่าๆ เฮ่อๆ เลยครับ ครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามชมช่องอิแตะพาซิ่ง ขอบคุณหลายๆ ครับ แต่ว่ามันพันธุ์นี้ผมอธิบายบ่ถูกครับ จักว่าเป็นพวงเพชรหรือว่า 81 หรือว่า 89 ผมก็บ่ฮู้ครับ ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ